เป็นไงบ้างครับคุณอิงครับ ได้คุยกับคุณพ่อบ้างครับ ได้ได้ร่วมรับประทานอะไรอาหารอะไรกับคุณพ่อบ้างครับ
ระวังนะครับ
ได้ทานแล้วก็ทานมีก๋วยจั๊บ อ๋อได้มีแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นผมไม่ได้ทานนาน
อ๋อคุณพ่อนี่แข็งแรงขึ้นยังครับตอนนี้ โอเค อืมครับแล้วเรื่อง
พูดเยอะหน่อยเป็นห่วง
ปรึกษาอะไรยังไงบ้างครับ
ซัดนี่เป็นของพี่โอ๊คนะครับ โอเค
ภาพมาด้วย ภาพ ซองอะไรวะ น่าจะถ่ายรูปด้วยกัน
เป็นไงบ้างครับคุณอิงครับ ได้คุยกับคุณพ่อบ้างครับ ได้ได้ร่วมรับประทานอะไรอาหารอะไรกับคุณพ่อบ้างครับ
ระวังนะครับ
ได้ทานแล้วก็ทานมีก๋วยจั๊บ อ๋อได้มีแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นผมไม่ได้ทานนาน
อ๋อคุณพ่อนี่แข็งแรงขึ้นยังครับตอนนี้ โอเค อืมครับแล้วเรื่อง
พูดเยอะหน่อยเป็นห่วง
ปรึกษาอะไรยังไงบ้างครับ
ซัดนี่เป็นของพี่โอ๊คนะครับ โอเค บังวะบังวะ อ่าคุณลุงยิงนะครับเล็กซัส นี่ก็เป็นนาวีแฟนของคุณลุงยิงนะครับลงมาแล้ว คุณเอ นะครับคุณโอ๊คนะครับมาแล้วครับคุณโอ๊ค ที่คุณหญิงก็จะมาไม่เห็น เข้ามาแล้วนะครับคุณโอ๊ค แล้วก็แฟน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ